สวัสดีครับชาวชิเบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้เป็นช่วงอะไรจะมาจะไปประจำวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับแล้วมาดูอัปเดตกันว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาใหม่บ้าง ก็ของแจกเยอะเนาะนอกจากแจก 3 ตัวแล้วยังมีแจก FFT เลเวล120 ด้วยใช่ไหมผมก็เลือกเดลิต้าไปแล้วเรียบร้อยครับนะก็เปลี่ยนฉากมาเป็นฉากของ Final Tactics ขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็อาเกียกับออรันดูก็เก่งขึ้นใช่ไหมและแถมยังเป็น Red Mage ทั้ง 2 ตัวที่เอาไปเล่นกับกิลกาเมจที่แจกฟรีมาได้ด้วยใช่ป่ะ ก็ทำทีม Red Mage ได้ใช่ไหมไม่รู้เก่งหรือเปล่านะทีมนี้ไม่ได้ลองจัดเลย ไม่รู้ของครบหรือเปล่าด้วย โอเค เดี๋ยวจะมี Day of the Vision Limit Campaign นะครับ ในวันที่ 10 นะ ต้อง 10 สิ ใช่ไหม ใช่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ก็บอกอยู่แล้วแหละ แค่ประกาศเฉยๆว่าอย่าลืมนะ Day of the Vision นะ อะไรเงี้ย ประมาณนี้ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนั้นนะครับโอเค Dark Golem Raid นะครับนี้ raid ที่ ใช้ตัวอะไรตีอะไรเนี่ย เป็น Earth ก็ใช้ลมนะครับ แล้วก็แพ้ slash ด้วยลม slash มีตัวอะไรบ้าง <laughs> ไม่รู้อ่ะ มีน้อยอ่ะคือเหมือนจะให้เอาตัวใหม่ล่าสุดไปใช้ใช่ป่ะกาโลซ่าใช่ไหมแต่ใครก็ไม่เป็นไรก็จัดทีมลมไปสู้อ่ะแหละ มีตัวไหนก็สู้ๆไป <laughs> มันก็สู้ได้แหละ raid เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะเพราะว่าตัวเราก็ทีมเราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคAnniversary App ของ JP Part 2 นะ ก็จะแจก shard ของGiant Cactus คือการ์ดนั่นเองที่จะเข้ามาอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็มี guild gift คูณ 10 อย่าลืมแจก guild gift กับเพื่อน แล้วก็นู่นนี่นั่น โอเค อ่ะมีแค่นี้เหรอ 3 อย่างเหรอ น้อยเนาะVision นะครับ นี่มี 2 ใบนะครับ มี MR ใบหนึ่งเพราะว่าได้จาก raid เนาะ แล้วก็ใบหนึ่งก็คือ King Jumbo Cactus นะครับ Jumbo Cactus เป็น Sword Knife Bow คาตานะคาตานะอีกแล้ว Staff Black Mage โอเค อันนี้ก็คือKnight คือสีฟ้าใช่ไหมดาบฟ้า แล้วก็ Black Mage เนาะ ได้อะไร Unit Attack Rate Up Critical Evade Up Attack Up Guild Battle ได้ Debuff Reduction Rate Up ก็ อันนี้ก็ เป็นการ์ดที่ทำให้อึดขึ้นนะครับ ใส่แล้วก็ได้HP up แล้วก็ Area Attack Rate Up ด้วยก็ โอเคสำหรับ unit ธาตุลมก็จะได้ Attack Up แล้วก็ Magic Attack Rate Up ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือให้มาเพื่อแบบ Guild Battle เลย แล้วก็อันนี้มี Mastery ด้วย HP บวก 3%แล้ว Crit Damage บวก 2 อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ คือถ้าจะกดเพื่อเอาอันนี้ก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันเป็น Holo Vision แล้วก็เป็นEsper ด้วยเนาะ มันอาจจะออกยากนิดนึง เดี๋ยวลองดูว่ายังไง <laughs> อันนี้การ์ดแจกครับ การ์ดแจกเป็น Sword Knight เหมือนกัน Ninja Blade Spear แล้วก็คาตานะนะครับ นี่ AP up Acquire AP up นี่ แล้วก็ได้ AP Cost Down นะครับ ส่วนอันนี้ Damage Limit Up เป็นของ quest นะ แล้วก็ Critical Damage Up มันก็โอเค อันนี้ อ๋อ นี่วารัสกับ เวลเน่ลาเวียสนะครับ นี่ก็ได้พวกนี้ด้วย ส่วน PVE ได้ Wind Attack Up แล้วก็ Lightning Attack นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ในฐานะที่ทำให้ PVE เก่งขึ้นก็โอเคอยู่ ประมาณนี้ ก็มีแค่นี้อ่ะ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรไปปะเพราะมันทุกอย่างมันดูเพิ่งมาไปหมดเนาะ ไม่น่ามีอะไรไปในความคิดผม ไหนดูดิ ทุกอย่างก็ยังเพิ่งมาอยู่ นี่ฮาโลวีน แล้วก็ X อาวุธของ X เซีย แล้วก็ Into the Untainted Light นะครับ นี่พวกนี้นะ ก็ ฟาร์มไว้ก่อนได้ อย่าลืมใครยังได้ไม่ครบนะ เดี๋ยวไปดูจั่วกันบ้าง มีจั่วเหมือนเดิม ตอนแรกผมนึกว่ามีแจก vision card level 99 ด้วยนะ เห็นในกลุ่มเขาโพสต์กันใช่ป่ะ แต่ปรากฏว่ามันเป็นของ comeback ใช่ไหม เหมือนจะเป็น comeback เนาะ ไม่ใช่ของเรา ก็เลยเศร้านิดนึง นึกว่าจะได้ vision card 99 ฟรีใบหนึ่งด้วย โอเค มีอันนี้นะครับ October Login Bonus ที่จะไปนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร มีอันนี้ด้วย อันนี้ มานานะครับ แลกของให้ครบนะครับ ส่วน พวกนี้รีไปแล้วก็ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวไปจั่วกาชาฟรีกัน <laughs> แต่กาชาฟรีก็ไม่ได้อยากได้ตัวอะไรพิเศษแล้วนะตอนนี้มีจั่ววันละ 20 ฟรีเลยนะ ก็คือครบ 5 ปีแล้วก็ของ FT อยู่รวมกันใช่ไหม แล้วตอนแรกเห็นมีอะไรนะ ที่บอกว่าได้ มีในกลุ่มมีแจก vision ฟรี 99 ใบ 991 ใบใช่ไหม แล้วก็มีอะไรนะ ไมสเฟีย 400 ใช่ป่ะ ผมก็นึกว่ามาเป็น combo อ่ะ แบบ 3 วันติดกันอะไรเงี้ย ผมก็หาแทบตายปรากฏว่า อ้าว ไม่ใช่ด้วย เซ็งเลย เศร้าแป๊บ <laughs> กะว่าแบบว่า หูสวรรค์แล้ว เก่งขึ้นแน่นอนนี่ ปรากฏ อ้าว เศร้าเลย เดี๋ยว AFT บ้าง อันนี้ AFT มันจะได้ฉาดด้วยใช่ไหมแค่ตอนนี้คือทุกตัวเลเวล 120 หมดแล้ว เลเวล 99 หมดแล้ว เพราะนั้นก็จะได้ไอ้นี่แน่นอน ได้ไมสเฟีย 20 แน่นอนทุกวัน เพราะนั้นห้ามลืมจั่วเด็ดขาด เดลิต้าก็คือเพิ่งได้ไป เพราะว่ามีให้เลือกใช่ไหม ขาดเดลิต้าตัวเดียวผม มาดู vision card กันว่า มันจะออกเป็นของ AFT ได้ปะ ฮึบ เฮ้ย ยังไม่เคยได้ด้วย ใบใหม่ด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูซิว่า เหมือนเขาบอกว่า holo แบบฉาดแลกได้ใช่ปะ แลกได้ได้ปะ ไปดูดิ จริงไหมเนี่ย กาโรซ่าผมกดไปแล้วนะ ไม่ได้2 UR เลยนะ 6 ใบอะ แต่ว่าแบบไม่ใช่เลย ผมเซ็งมาก ไหนนะ ไหน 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 ได้จริงป่ะ ได้จริงด้วย โอเค อย่างงี้ค่อยดีหน่อย แต่ว่ามันเหมือนได้ไม่ถึง ท้ายสุดหรือเปล่านะ แล้วก็ไม่เป็นไร ก็โอเค โอเค ก็ยังดีอะที่ยังได้ หรือว่าได้ทุกใบวะ เหมือนได้ทุกใบแฮะ นี่ไงเมื่อกี้เพิ่งได้นะ S Rail Solo Mission เพิ่งได้เมื่อกี้เนาะ โอเคดีเลยแลกได้ก็ดีแล้ว จะได้ทำพวก Holo หรือว่า99ได้ง่ายๆหน่อย ไม่งั้นแบบปวดหัวเลย โอเคก็สำหรับอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้นะ สั้นๆ เพราะว่าไม่มีอะไรมากมายกว่านั้นเนาะ Final Tactics ก็ดีอะผมว่าอย่างน้อยเขายังทำให้มันเก่งขึ้นมาบ้างหลังจากยื้อมานาน เขาคงสิ้นหวังแล้วที่จะรอ Final Tactics Remake ใช่ปะ <laughs> อ๋อฮาโลวีนจะไปด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำนะ ใครที่ได้ตัวมาหรืออยากได้อะไรยังทำไม่เสร็จก็ทำให้เสร็จๆนะครับสำหรับฮาโลวีนนะ ก่อนที่จะไปวันศุกร์นี้แล้วนะ โอเค เพราะว่าขึ้น เดือนใหม่แล้วเนาะจบฮาโลวีนไปแล้ว โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย